ดาวโหลด
ตายมันไม่ตาย
ถอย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 
เราเป็น หน่วยเก็บกวาด สิ่งลี้ลับ เสพยาเกินขนาดทั้งหมู่บ้าน
โอ้ชิบหายละลืมเอาไนท์มาด้วย
เออเหมือนกันเลย
ไปพวกเราลุย
เปิดเปิดคนเดียวว่ามันน่าจะพอแล้วแหละผมว่า
รู้สึกว่าฉากมี
ดาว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 ละดาวละ ดาวโหลด
ห้องเล็กห้องเล็ก
อืม
เฮ้ยต้นไม้มีลมพัดด้วย
ตายมันไม่ตาย
เฮ้ยมันหายตัวได้ด้วย
เอ็ม พี ห้า เอาไม่อยู่เนี่ย
ดาวดาวดาวโหลดโหลดชีวิต
ทางเข้าทางทางเข้าทางเข้า
ทางขวาเคลียร์ทางขวาเคลียร์
เดี๋ยวตรงนี้เคลียร์
เอาไปเติมหน้า
เฟอร์รี่ออกไป
มานะออก
โอเคสารเคมีเคลียร์แล้ว
ดันต่อนะ ข้างหน้า โอเค เคลียร์บ้านลายก่อนนะ ต่อมาแตกท้าย
ไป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 บ้านหลังขวาก่อน
พวกลัทธิพวกนี้มันแข็งแกร่ง
มีอีกนะใน
มีกระจกนะ
หลังหลังหลัง
ลงไปไหม ดาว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 
อัปเดตใหม่กระจกยิงทะลุได้แล้ว
เคลียร์ทางซ้ายเคลียร์
อู้กรีดน่ากลัวมากเลย
เฮ้ยโอ้โห อย่ากรีดไอ้ลัทธิ
เข้านะเข้านะจะเข้า
ไปเลยไปเลยไปเลย
go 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 go
ไป
ชิ้นหนึ่งคนชิ้นหนึ่งคน ผมเจ็บผมเจ็บ
โอ้
เวน
เอ้าผมไม่เคยเล่นบาเลตใหม่เลยอ่ะมันโอ้มันที่ผลิตยาเลย
มันเปลี่ยนใหม่มันเปลี่ยนใหม่
เฮ้ย
งงงงงงไม่เหมือน
ชั้นสองครับชั้นสอง
เออมาแล้วมาแล้ว
โอ้เย็บ
ไอ้ยังไม่ตาย
เอาแล้วกำลังน้อยลงเรื่อยๆปืนก็น้อยลงนะ มันก็ไม่เชิง
ถอยถอยถอย
ระเบิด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 
ชิด สนุกดีว่ะ
ฝาก
คนลุกเลยอะเล่นไปคนลุกเลยอะ
เออ
ชะตากรรมของคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาแฟนยิงเข้าไปในห้อง อ่ะอันนะ
ระวังระวังเด้นเด้งโดนตายนะคุณ
อะไรครับ
กัน
โอ้ชิบหาย
ใครยิง
โอ้หลังเข้า
เดี๋ยวนะ
เออมีทางขึ้นไปชั้นบนต่อนะ อัปเดตใหม่อัปเดตใหม่ ยอม
นี่ไทยแลนด์มันเนี่ย
โอ้แล้วเสียงตาย
มันเป็นมืดจังวะ มีสโมกไหม
ไม่ไม่มีครับผมหมดละ
เฮ้ย
ไปหล่อไปเรื่อย
เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยผมถูกยิง
หมดกระสุนหมด
หลัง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 
เฮ้ย
โอ้